สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 5 เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการ Copy Trade บอกไปก่อนเลยว่าตอนนี้ FP Markets ของเราเนี่ยมีให้บริการแล้วนะครับ ถ้าหากว่านักลงทุนสนใจก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าจะติดต่อแอดไลน์ ID เพื่อมาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ตัวนี้เป็นการสรุปข่าวเศรษฐกิจนะครับนักลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้มีผลต่อราคาทองคำหรือว่าน้ำมันในปัจจุบันนี้นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมและก็การค้าของรัสเซียเปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยกำลังมองหาวิธีจูงใจเพื่อโน้มน้าวชาวรัสเซียทักษะสูงที่ทำงานอยู่ต่างประเทศให้กลับบ้านสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ารัสเซียเนี่ยมีชื่อเสียงด้านการผลิตวิศวกรระดับโลกและก็ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคต่างๆทว่าเผชิญกับปัญหาแรงงานไหลออกนอกจากนี้การที่รัสเซียโจมตียูเครนเนี่ยยิ่งกระตุ้นให้ชาวรัสเซียหลายพันคนที่ต่อต้านความขัดแย้งเลือกเดินทางออกนอกประเทศกระทรวงระบุว่าขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลกำลังหารือกันเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการดึงบุคลากรกลับประเทศสำหรับแรงงานที่มีทักษะพร้อมผลประโยชน์เพิ่มเติมเพื่อดึงดูดผู้เชี่ยวชาญชาวรัสเซียที่มีศักยภาพในด้านต่างๆแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลประโยชน์เหล่านี้โดยนโยบายจูงใจที่ใช้กันในปัจจุบันนั้นนะครับมีทั้งค่าใช้จ่ายในการย้ายกลับผลประโยชน์การว่างงาน 6 เดือนแล้วก็สิ่งจูงใจอื่นๆทางการเงินครับทุกท่านสำนักข่าว InfoQuest แปลแล้วก็เรียบเรียงมานะครับทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งครับรัสเซียเล็งใช้เงินรูเบิลในการค้าระหว่างประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้นนายดิมิทรี เปสคอฟนะครับโฆษกทำเนียบเครมลินเปิดเผยตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนว่าการค้าระหว่างประเทศของรัสเซียเนี่ยจะใช้เงินรูเบิลในการทำธุรกรรมเพิ่มมากขึ้นนายเพสคอฟให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลรัสเซียว่าการชำระเงินด้วยสกุลเงินรูเบิลเนี่ยยังคงเป็นระบบต้นแบบการชำระเงินโดยการชำระเงินด้วยสกุลเงินรูเบิลจะขยายครอบคลุมกลุ่มสินค้าใหม่และก็มีบทบาทมากขึ้นในการค้าระหว่างประเทศของรัสเซียส่วนการใช้สกุลเงินรูเบิลชำระค่าก๊าซรัสเซียนั้นเนี่ยนายเพสคอฟกล่าวว่าผู้ซื้อจะจ่ายด้วยสกุลเงินตามที่ระบุไว้ในข้อตกลงแต่การชำระเงินขั้นสุดท้ายจะถูกส่งเป็นสกุลเงินรูเบิลไปยังผู้ขายซึ่งก็คือก๊าซพรอมบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวงการอุตสาหกรรมของรัสเซียโดยใช้เงินยูโรหรือว่าดอลลาร์สหรัฐซื้อเงินรูเบิลต่ออีกทีหนึ่งครับสำนักข่าวซินหัวรายงานว่านายเพสคอฟเนี่ยเสริมว่าการชำระค่าก๊าซรัสเซียด้วยรูเบิลเนี่ยคือการประกันความมั่นคงทางการค้าของรัสเซียแล้วก็ไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใครเป็นพิเศษด้วยครับนักทุนแหมอันนี้ก็ต้องจับตาดูครับเพราะว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยร้อนแรงจริงๆรัสเซียตอนนี้ก็มีการพยายาม back up นะครับในส่วนของรัสเซียรูเบิลด้วยทองคำมิหนำซ้ำยังพยายามจะใช้สกุลเงินรูเบิลในการซื้อขายน้ำมันด้วยนะฮะก็ถือว่าสร้างความมั่นคงให้กับสกุลเงินรูเบิลได้ดีในระดับหนึ่งเลยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตั้งแต่ พอเริ่มต้นสงครามรัสเซียรูเบิลเนี่ยเคยอ่อนค่าไปช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวกลับมาแข็งค่านะครับเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์ก็ถือว่านโยบายนะครับทางฝั่งของรัฐบาลเครมลินที่ประกาศใช้เนี่ยถือว่าได้ผลดีในระดับหนึ่งเลยล่ะในแง่มุมของตัวการเข้าแทรกแซงนะฮะเสถียรภาพทางการเงินครับผม ทีนี้เรามาดูข่าว